สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาอันดามัน เอ้ย อันลอย เอ้ย unbox เอ้ย ถูกแล้วเฮ้ตลกโปกฮามามากแล้วฮะ เดี๋ยววันนี้จะมา unbox ให้ดูนะครับ มีทั้งหมด 5 กล่องด้วยกันมาเริ่มจากกล่องแรกกันเลยนะครับ ดูว่าผมสั่งอะไรมานะครับกล่องแรกทำไมมันห่อแปลกๆเหมือนแหนมเลยนะครับผมมาดูกันว่ามันคืออะไรนะจ๊ะอู้มันคือตัวอะไรนะ แต่แน่นอนครับมันคือ Marvel Legends แน่นอนนั่นคือชาลส์เซเวียร์นะครับผมดูกล่องที่ 2 ครับว่าผมสั่งอะไรมานะครับ โอ้ยทำไมมันห่อหนาจังเลย โอ้นั่นก็คือ SSF Eternal นะครับกล่องที่ 3 นะครับอู้ตื่นเต้นเลยเพราะกล่องนี้ตัวที่ชอบเลยคือวันด้านะครับผม และกล่องที่ 4 ครับผม นั่นก็คือ Body SSF นะครับ เพราะผมจะโมเป็นชุดผ้านะครับ ผมรอติดตามว่าผมจะทำเป็นตัวอะไรนะครับ และกล่องสุดท้ายครับเรียกว่ากล่องใหญ่สุดเลย นั่นก็คือโอ้โหเห็นสภาพแล้วตกใจทันทีเลยนะครับ กล่องโคตรไม่สวยเละเทะมากเหมือนรถทับเลย นั่นคือเนนโดรอยมิกุนะครับ กล่องเละไปหน่อยนะ และนี่คือของที่สั่งมารอบนี้นะครับ มาดูกันว่ารอบหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมค่าเสียหายก็ขึ้นในคลิปเลยอย่าไปบอกใครนะเดี๋ยวผมหัวแบะ